ก็สรุปนะครับ ศึกแดงเดือดคำรบที่สองประจำฤดูกาลนี้ ที่ยูไนเต็ดจะออกไปเยือน Liverpool นะครับที่สนาม Anfield เตะ
เวลา ห้าทุ่มครึ่ง ตามเวลาของประเทศไทยนะครับ
เหมือนเดิมนะครับไม่เลื่อนนะครับ เนื่องจากพายุนะครับหิมะที่ ตกที่อังกฤษนะครับ นั้นไม่กระทบต่อการ เตะกันในสนามแล้วไม่กระทบกับการเดินทางของผู้เข้ามาชม ก็ คุยก่อนเกมวันนี้ก็ ยอมรับตรงๆว่า ยูไนเต็ดไม่มี ทางสู้หงแดง Liverpool ผู้เป็นเจ้าบ้าน ด้วยประการทั้งปวงนะครับ อันดับของทั้งสองทีมนั้นนะครับก็ เจ้าบ้าน Liverpool นะครับอยู่ที่อันดับหนึ่ง เก็บได้สี่สิบห้าคะแนนนะครับส่วนยูไนเต็ด อยู่อันดับที่สิบสี่นะครับเก็บได้ยี่สิบสองคะแนน สถิติห้าเกมหลังสุดนะครับของ Liverpool ค่อนข้างจะโหดนะครับโดย ห้าเกม เสมอไปหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะสี่ สี่เกมหลังเนี่ยยิงอย่างน้อยสองประตูทุกเกมนะครับ ส่วนล่าสุดก็ถล่มเวสต์แฮมมาได้ ห้าประตูต่อศูนย์ ในส่วนของยูไนเต็ดนั้นตรงกันข้ามเลยนะครับ ห้าเกมหลังนะครับชนะหนึ่งนั่นคือชนะซิตี้นะครับที่ เอติฮัดสเตเดียมเมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ที่เหลือสี่นัดหลังก็แพ้รวดนะครับส่วนในพรีเมียร์ลีก แพ้สามเกมรวด ย้อนไปล่าสุดที่ยูไนเต็ดสามารถบุกไปเอาชนะ Liverpool ได้นะครับต้องย้อนไป นู่นเลยครับฤดูกาลที่ฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ ยูไนเต็ดบุกเอาชนะ Liverpool ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูชัยจากเวลูนี่ซึ่งเป็นเวลาแปด ปีกว่าๆเกือบเก้าปีมาแล้วนะครับ <coughs> สำหรับยูไนเต็ดนั้นคืนนี้ที่จะยกพล ออกไปเยือนหงแดง Liverpool ที่ Anfield นะครับก็ไม่คาดหวังอะไรมากขอให้ทุกคนเล่นให้เต็มที่นะครับก็ วิ่งกันให้สุดวิ่งกันให้เหมือนดีดนะครับ วิ่งกันให้ดีดวิ่งกันให้พล่านทั้งเกมช่วยกันเล่น ตั้งใจเล่นนะครับเล่นกันด้วยความระมัดระวัง มีข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะครับ คาดว่า Liverpool ของอาร์เนอ สล็อตวันนี้น่าจะมาครองเกม กดลิเอ่อกดแมนยูอยู่ฝั่งเดียวนะครับแบบแมนยูไนเต็ดหาทางสู้แทบจะไม่ได้เลย ไม่ว่าจะมุมไหนประตูไหนก็ตาม นะครับ ก็อยากให้ยูไนเต็ดนะครับอยากให้อาโมริมนะครับปรับแก้รูปแบบเกมไม่ว่าจะเป็นลูก set piece ส่วนในส่วนของลูก set piece เนี่ยถ้าแก้การ ยืนตำแหน่งไม่ได้นะอยากจะให้แก้ ในการให้ผู้เล่นแนวรับ ช่วยกันดูแลอังเดโอนาน่าดีๆนะครับไม่ปล่อยให้โอนาน่าโดดเดี่ยวเดียวดาย เหมือน สองถึงสาม เกมที่ผ่านมาที่ถูกนักเตะฝั่งตรงข้ามยืนประกบแซนด์วิช แล้วก็ทำให้ผู้รักษาประตูของยูไนเต็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับหรือถูก บดบังถูกเบียดนะครับในการที่จะเข้าหาบอลในการที่จะรับลูกเซตพีซของคู่ต่อสู้ อีกอย่างหนึ่ง ที่เป็นจุดอ่อนของยูไนเต็ดที่เห็นได้ชัดเจนคือเมื่อได้ลูกทุ่มครับ มักจะทำอะไรกันไม่ค่อยได้นะครับน่าจะมักจะเล่นกันยากเล่นกันเหมือนแบบ มันเหมือนไม่ได้ซ้อมเหมือนกันเล่นกันไม่ละเอียดนะ ซึ่งฤดูกาลนี้ยูไนเต็ดเสียประตู จากการที่ได้ทุ่มนะครับแล้วก็เสียเปรียบ แล้วก็ส่งผลให้เสียประตูเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ลูก ครับอยากให้ปรับจุดนี้ด้วยนะครับในการเล่นลูกทุ่ม อย่างที่สามนะครับแดนหน้าเกมรุก ลาสมุสฮอยลุน อยากจะให้อืม อยากจะให้อามูริมครับติวให้เข้มเลยไม่ว่าจะเป็นการยืนตำแหน่ง การหาตำแหน่งการวิ่ง เมื่อตัวเองไม่มีบอลนะครับ วิ่งหาตำแหน่งวิ่งหาตำแหน่งให้ดีๆไม่อยากจะให้ไป ตันไม่อยากจะให้ไป ยืนเบียดยืนบี้อยู่กับแนวรับของฝั่งตรงข้ามนะเพราะว่ามันดูไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะว่าฮอยลุนเป็นคนที่เก็บบอลและพักบอลได้ไม่ค่อยนานนะครับหรือเก็บบอลได้ ก็เหมือนจะขาอ่อนโดนเบียดนิดๆหน่อยๆก็เสียบอลนะครับ อยากจะให้แก้จุดนี้ด้วย หรือไม่ก็ส่วนมากอะเวลาเพื่อน cut back เข้ามาฮอยลุนมักจะวิ่งเลยนะครับมักจะมักจะไม่รู้ว่าดึงแนวรับคู่ต่อสู้หรือว่าไม่เข้าใจกันกับเพื่อนนะครับเวลาฮอยลุนอยู่ในกรอบ หกหลา นะครับเพื่อนก็จะเปิด cut back ย้อนกลับมาหรือฮอยลุนอยู่บริเวณขอบ กรอบเขตโทษนะครับ เพื่อนก็จะส่งลึกเกินไปนะครับก็ทำให้เสียเปรียบในการที่จะเข้าทำหรือว่าเข้าจบสกอร์ ฝั่งตรงข้ามนะครับอยากจะให้แก้จุดนี้นอกนั้นก็ ใช้ใจสู้ครับยูไนเต็ดวันนี้ผมก็มาในเสื้อนะครับ ชุดที่สามของฤดูกาลที่แล้วถือว่าถือเคล็ดที่ยูไนเต็ดไม่แพ้หงแดง Liverpool เลยนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว พบกัน เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ สามเกมนะครับในเกมลีกเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์ที่ Anfield แล้วก็เสมอกันสองต่อสองที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ ส่วนอีกเกมนึงเจอกันใน เอฟ เอ คัพนะครับรอบ รองชนะเลิศเกมนั้นยูไนเต็ดเบียดเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสามนะครับแล้วก็ ขึ้นไปเถลิงแชมป์ เอฟ เอ คัพในเวลาต่อมา ส่วน สิบเอ็ดตัวจริงวันนี้นะครับคาดการณ์ว่า มาในแผนเดิมครับรูเบน อโมริม เราน่าจะไม่เปลี่ยนแผนนะครับน่าจะน่าจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ โดยผู้รักษาประตูก็คืออังเดโอนาน่านะครับ เซนเตอร์แบ็กสามตัวก็มีมัตไทเดลิกนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ลิซันโดมาร์ติเนส นะครับวิงแบ็กทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งขวาเป็นนุสแซมัสลูอุยนะครับส่วนวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเดียโกดาโลส่วนกองกลางสองตัวนะครับจะเป็น กาเซมิโลแล้วก็มาริอูกันเต้นะครับคาดว่า อามูริมน่าจะแพ็คตรงกลางให้แน่นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมอบภาระหน้าที่ให้กับกาเซมิโลมากนะครับให้คอยไว้ตัดบอล เบียดเอาบอลแย่งบอลมาก็พอนะครับเพราะว่าแกค่อนข้างจะช้าลงไปมากแล้วครับส่วน กองกลางสองตัวบนนะครับที่เป็นตำแหน่ง double ten นะครับก็จะเป็นอามัดเดียโลแล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับที่เพิ่งพ้นโทษแบนกลับมา คนหนึ่งกองหน้าเป้าก็เป็นลาสมุทฮอยลุนครับ คาดการสกอร์วันนี้นะครับที่จะเกิดขึ้น เอาตรงนะ ยูไนเต็ด ไม่มีมุมสู้เลยนะครับคาดการสกอร์ยูไนเต็ดออกไปแพ้หงแดง Liverpool สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ก่อนเกมก็ประมาณนี้ใครเข้ามารับชมกันแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ กดติดตามนะครับหรือคอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แอบหวังลึกๆนะครับว่ายูไนเต็ดจะทำผลงานออกมาได้ดีนะครับ อย่าแพ้เยอะนะขอเลยอย่าแพ้เยอะนะครับให้พวกขอให้พวกพี่ๆนะครับ ไว้หน้าน้องๆกันบ้าง นะครับ ถ้าเสมอได้ก็ถือว่าเป็นโบนัสครับแต่โอกาสชนะยูไนเต็ดวันนี้น่าจะไม่มีเลยนะครับ หมดทางสู้ด้วยประการทั้งปวงวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบายครับ